โอเคนะครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ GAME roblox ใน map Blox Fruits อีกแล้วนะครับวันนี้เราจะเอาเผ่า วี สี่นะครับชื่อผมเผ่า วี สี่ในวันนี้ครับผมใช้เป็นเผ่ามนุษย์นั่นเองนะครับผมก็ดูจากออร่าก็รู้นะครับว่าเป็นเผ่ามนุษย์นะครับผมก็วันนี้ก็จะมาล่าค่าหัวด้วยเผ่ามนุษย์กันนะครับดูซิว่าจะเป็นยังไงนะครับไปดูกันเลยโอ้ยลุมเหรอลุมก็ไม่กลัวกลัวอย่างเดียวคือ แน่นอนมามีกันหมดเลยเหรอเอ้า อย่าแลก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  อย่าแลกอย่าแลกอย่าแลก โอ้ยหิมะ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  ปล่อย skill ไปแล้วนะ เดี๋ยวเวลาคอโบเดี๋ยวเวลาฮีโร่ว้าวว้าว เอ้ยแหลกอะไรนะแหลกอะไรนะ ไปตายซะ โอ้โห นี่เลย นี่ความสนุกมันจะ เว้ยเซิร์ฟนี้เราเหมือนเหมือนอาเทพโอ้เปิดมาก็โดนเปิดเลย เอ้าใครโดนวะ เมื่อกี้มีคนโดนนะ วาร์ปไปแล้ว เปิดประตูวาร์ป ได้ออกไป มามานี่แล้ว สนุกกันนะประตูเนี่ย ประตู ประตูโด ดิโคตรไกลเลย ประตูเปิดประตูไปโดเรมอนเปิดประตูโดเรมอน ประตูประตูโดเรมอนชันมันครับประตูไม่ไรละ ชีเด้ ประตูหูหูดูมันดูมันดูมันพุ่งด้วยความเร็วแสงโอ้ เป็นหนึ่งในผลที่ผมเกลียด ฮ่าถ้าเป็นเผ่าไซบอร์กอะ จะเลยแหละ เอ้ยมันหนีไกลไกลไกลเกิน อย่าหนี ในบรรยากาศก็ไม่สนอะไม่สน ตายเรียบร้อย เอามา โคตรเท่อะบอกตรงเท่จัดอะแล้วก็มีออร่าแดงตาสีแดงตรงนี้ด้วยนะครับผมถ้าผมปิดตาอันนี้มัน ก็ก็จะโผล่เลย โอ้ความสามารถของเผ่าก็สามารถวาร์ปได้นะครับผมซึ่งหลอดเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ ตรงเลขศูนย์เนี่ยก็คือหลอดเปอร์เซ็นต์ damage นะครับผมซึ่งมันสูงสุดที่ ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมซึ่งต้องเก็บหลอดนะครับผมต้องเก็บหลอดจาก damage ที่เราสร้างขึ้นนะครับผมหรือไม่ก็ เก็บเก็บจากผู้เล่นเออให้ผู้เล่นตีเราหรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจเหมือนกันโอ้ อย่าไปขีดเซิร์ฟเนี่ยแม่ง ฮะ What? อ่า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  มาเลยเผ่า วี สี่ ใครมันมายิงเฮียอะไรเงี้ย โอ้ยกูเหลือเข้าหัวเลย
Em giờ đang nơi đâu có nhớ đến anh trong cô đơn tìm lại ký ức năm tháng bên nhau mà ta đã đắm say. Bao hạt mưa bên duyên làm giọt lệ rơi mãi rơi mãi không ngừng, tình người tan phai như điếu thuốc trên môi mà anh đâu có hay. Người vội quay bước đi chẳng để lại câu chi, anh yêu em về bên anh nhưng trái ngang vỡ tan vỡ tan thật rồi.
โอ้ยไกลเลย
Rất mong hạnh phúc em cũng đã mang về nơi xa kia, giờ còn lại nỗi đau mình anh nhớ thương bóng đêm bùa vây.
โอ้ไม่ โดน
Thẹn thùng nhìn em quay gót đi mãi, anh đứng chết lặng trong mưa dù rằng bên em đã có ai nhưng nơi đây anh vẫn còn chờ. Ngọt ngào em trao chẳng thấy nhưng chỉ toàn chua cay, cố xóa những phút giây ngày mà bên nhau bao ước
อืมสักทีหนึ่งสักทีหนึ่งแอนลาลาตลอดเลยสักหัวร้อนเลยเนาะเมื่อโมจินะครับผมขอใช้ผลเสือหน่อยนะเพราะเพราะว่าแบบอ่ะมันเล่นแต่ผลเดิมๆอย่างเดียวไม่น่าสนุกแล้วมามามา
thề.
come on โอ้ยโดนล็อกเนี่ยมันโอ้ what the fuck แปะล่างเป็นล่างเป็นล่างเวนอมไอ้ล่างเวนอมอะไรหลบไม่พ้นหรอกครับโหหนึ่งที What คลั่งไอคนนี้คลั่งไอคนนี้คลั่งโดนคู่โดนคู่โอ้ยบางบางบางเอ้ยโมจิมาโมจิมาโอ้ยเนาะไปไล่ต่อไม่ได้เลยตายจะแหลกแล้วมันโอ้จะหนีไปไหนจะหนีไปไหนทำความเลย damage ร้อยสิบสามตัวไม่ได้แล้วตายอุ้ยแรงอะ damage พันสามเจ็ดเลยค่ะอู้กลับมาเข้าหัวหกแล้วเข้าหกเท่าเดิมแล้วครับผมโอเคถือว่าเป็นไปได้ด้วยดีครับผมสำหรับขุนเสือนะครับเล่นได้ดีนะเล่นได้ดีนะถามว่าโกงไหมก็โกงนะเพราะว่าเสือมันเร็วอยู่แล้วใช่ไหมแล้วมัน warp อยู่เนี่ยโอ้โหแล้ว warp คำรามตะโกนเข้าไปคนเราก็ใช้ผลเสือเผ่ามนุษย์นะครับก็ผลที่เข้ากันดีนะผมว่าผลเสือผลที่เข้ากันดีนะครับผมก็ลองใครหลายคนก็ลองไปเล่นกับผลเสือก็ลองไปเล่นได้นะครับผมก็ไปเปลี่ยนเซิร์ฟมาผมมังกรต่อเลยแล้วกันแล้วผมนี่คนนี้เลยมังกรโอ้โหมังกรมังกรมังกรทองไม่มีเงินไม่มีทองไม่มีไม่มีอะไรเลยนะครับผมก็มามังกรต่อเลยแล้วกันนะผมเพราะพอมังกรนี้ก็เล่นดีนะถ้าเป็นโซวามนะผมก็ขอเปลี่ยนอาวุธนิดนึงนะผมจะเล่นเป็นทางของโพวีสองแล้วกันนะครับผมก็น่าจะเล่นได้ดีนะครับผมสำหรับผลมังกรกับโพวีสองนะครับผมเอ้ยเออค่ะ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 อะไรนะ
เป็นไร
What แหลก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 เอาเฮ้ยบายเฮ้ยแรงอยู่นะ มาได้เวลาแล้ว ได้เวลาคลั่งก่อนที่จะหมดคลั่งก่อนที่จะหมดคลั่งก่อนที่จะหมดคลั่ง คนนี้พีพี ก่อนที่จะหมดคลั่ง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 
อืม เนี่ยโพสต์ใส่ไปแล้ว
เอ้ยแหลกอ่ะ no แหลกอีกแล้ว เอาตายแหลกอ่ะตอนตอนใช้ skill มังกรนะ ไม่ดิมันเป็นพวกผมอัดยิบเนี่ยแหละไม่ถึงแหลกอ่ะแบบแหลกมากเลยอ่ะ ถ้า skill มังกรมันก็ดีเพิ่มเพิ่ม damage อ่ะ ยิ่ง damage เยอะ skill C มันก็จะแรงนะครับผม skill C แรง damage แรง skill C จะแรงเวอร์เลยโอ้โหนี่มีเพื่อนผมด้วยนะครับ ต้องไปช่วยสิครับรออะไรอ่ะไปเจอไปเจอไปเจอ เอ้ยอะไรน่ะ เฮ้ย ใครวะใครเป็นใครเนี่ย แป๊บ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 ขอดูใกล้ก่อน อ๋อคนนี้นะคนแสง ได้เวลาคำราม รับอะไรเหรอรับอะไรอ่ะ ก็ไปติดตามช่องคนนี้ได้แต่ผมทีรีไว้ใต้ล่างเลยครับ TikTok ก็เดี๋ยวไปกดกดกดหัวใจเขาหน่อยเพราะว่าช่องเขาทำ TikTok เขาทีนะครับผมก็ เดี๋ยวฝากช่องให้เขาด้วยแล้วกันนะครับผมโอ้ ต่อยเอ้ยเฮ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 ้ย
A few moments later.
No เอ้ยใครอะใครอะใครอะ ใครอะผมเสือเนี่ยไม่อยู่ไม่เกี่ยวนะ ต่อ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  ไม่โดนเนี่ย No ปะพอนปะพอน No อุ้ยอุ้ยอุ้ยตายไม่มันไม่ไหววะสองหนึ่งสองหนึ่งมันก็สู้ไม่รอด อ่ะจบแล้วกัน ก็สำหรับคลิปนี้แค่นี้ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยก็ จบ